สวัสดีครับ ผมอาร์ตกิติพงศ์ ผมเพิ่งอิ่มข้าวมา แล้วก็เนี่ยผม ได้เวลา นอนแล้ว แต่ผมยังไม่นอนนะ ผม นั่งสมาธินอน ครับของเราอะต้อง นั่งสมาธิกันมั่ง ไม่ใช่เอาแต่เที่ยว ไปวันๆแล้วก็ผมอะ คือ ผมของหลวงพ่อดูครับ ดูครับหลวงพ่อดู แล้วหลวงพ่อดูสายนั่งสมาธิครับ แล้วก็ ผม นับถือท่าน ท่านแน่นอนจริง แจ๋ว ไม่ใช่ย้ายผมนะ ชื่อแจ๋วอะ แล้วก็ผมอะ รู้สึก ดีมาก ผมหน้าตาหล่อไหม แต่ผมฟังเหยิงไปหน่อย ขอโทษที แล้วก็ผมก็ ขอจบคลิปนี้ครับ พบคลิปต่อไป ในภายภาคหน้า สวัสดีครับ